เกียร์มาที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัว ดี สอง ครับกำลังจะเริ่ม ความเร็วที่เป็นตัว ฉุดเกียร์ให้เริ่มจากเกียร์นะครับผมว่า ฉุดเกียร์ได้ดีครับ ใช้ได้ครับ รอบมาดีครับมาตามที่เรา ตอบสนองที่เราต้องการได้เลยครับ paddle shift ถือว่า เป็นการฉุดที่เราจะแซงจังหวะที่กระชั้นชิดด้วยกำลังเกียร์ที่มีดีมากครับ
ค่ะ
ใช้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่เน่เทรนเนอร์โตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีสำหรับวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะพานะคะน้องๆที่ปรึกษาการขายของบริษัทโตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีทั้งสามสาขานะคะ ไปร่วมกันนะคะทดลองขับกับรถอินโนวาซีนิกซ์ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ในรุ่นนี้เราใช้เครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็ ในเรื่องของ มอเตอร์ไฟฟ้าของเราตรงนี้ก็เรียกว่า มีการพัฒนามาเป็น ที่ Gen ห้าละ
อือฮึครับ
ค่ะ จริงๆ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะ คุณแจ็คพอทราบไหมคะว่า เขาเอาเครื่องเอามาจากเครื่องยนต์ของรถอะไร คุณแจ็คพอทราบไหมคะ
Lexus ครับผม เครื่อง
Lexus ค่ะ
สองพัน Lexus ครับ
ใช่ค่ะเอามาจาก Lexus เลย
เป็นเครื่องยอดนิยมของโตโยต้าครับ
ใช่ค่ะ โอ้เก่งมาก เราเอานำเครื่องยนต์จาก Lexus มาวางใน Innova เลย ก็เดี๋ยวลองดูในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ ว่าพวงมาลัย power ไฟฟ้า อี พี เอส เนี่ยเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยจะ ความเร็วต่ำๆเนี่ยจะเบาสบายไหมนะคะ เดี๋ยวทดสอบตรงนี้เลยค่ะ จังหวะที่เราจะเลี้ยวนะคะ
ระบบการเลี้ยวดีครับระบบการเลี้ยวถือว่าใช้ได้เลยครับเลี้ยว
ค่ะ
ในความเร็วระดับหนึ่งจากการเลี้ยวหักศอกถือว่าใช้ได้ครับเลี้ยวออกแยก
ค่ะ
แล้วก็ผมจะลองเป็น cruise control นะครับในความเร็วที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ
อ่า
นะครับผมจะลองเป็น cruise control ดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้ให้น้องเล่นดูนะคะ
อ่าตอนนี้ cruise control cruise control ผมบอกเลยว่าใช้ง่ายมากครับ ก็คืออันนี้อันนี้ผมกดด้วยความเร็วเลยนะครับ ว่ากดเปิดปุ๊บผมกดเซตลงเลย ไม่ได้เว้นจังหวะนะครับ
ค่ะ
ผมวิ่งความเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า ตอนนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวการออกนอกเลนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าก็คือตอนนี้ฮะคันหน้ามีการชะลอครับ cruise control ผมชะลอตามไปแล้วนะครับ ผมปล่อยพวงมาลัยเลยนะครับ ตอนนี้ อ่าคันหน้าชะลอครับคันหน้าเบรกแล้วฮะ
ค่ะเราก็เบรกตามใช่ไหมคะโดยที่น้องน้องวุฒิไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะคะค่ะ
เบรกตามครับ ความเร็วยังขึ้นอยู่ที่ ใช่ครับความเร็วยังขึ้นอยู่ที่หกสิบห้าครับ
ค่ะ
แล้วเบรกเบรกนุ่มนวลด้วยนะ
ใช่ครับ
มันไม่ดึงเข้ามา
เพราะว่าในส่วนของระบบ บี อาร์ ซี ซี รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ all speed นะคะ
ความเร็วเรายังอยู่ที่ หกสิบห้า เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็คือคันหน้าเขาเริ่มออกตัวไปในระยะที่แรงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ตามพอ หกสิบห้า เสร็จปุ๊บ จอก็จะสัมผัสเราว่าที่ หกสิบห้า คงที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราวิ่ง หกสิบห้า ตามที่เราเซตไว้ครับ
ค่ะ
ข้างหน้ามีการชะลอครับ มีไฟแดงครับ ก็ รถเราก็เริ่มชะลอตามครับ เพื่อมีการปลดลงครับ ผมจะเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ถนนข้าวหลาม
ใช่ครับ
เหมือนเดิมนะคะ
ผมเปลี่ยนเลนครับ
เป็นไงบ้าง
ดีครับ ดีมากเลยครับ
มีลูกเล่นอะไรให้น้องวุฒิได้เล่นอีกบ้างไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้เหรอครับ ผมกำลังมองเรื่องของ ผมจะลองเป็นโหมดเอ่อ power นะครับ ผมจะลองวิ่งในความเร็ว
ค่ะ
power ที่ เอ่อร้อยกิโลเมตรใน เก้าจุด เจ็ดแปด วินาที แต่แต่ถนนจะไม่มีให้ผมวิ่งหรือเปล่า
ได้ <laughs> ลองลองลองดูนะคะ
ผมลองดูครับ
เท่าที่ทำได้อะค่ะ
โอ้ ขึ้นดีมากครับ ขึ้นดีจริงๆครับ ใช้ได้ครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ถือว่าถือว่าเยี่ยมเลยครับ ในในเอ่อรถที่เป็นไฮบริดวิ่งได้ขนาดนี้ ผมว่าตอบตอบโจทย์ที่ดีเลยนะครับ
ค่ะ เร่งได้เร็วแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะคะ
ใช่ครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีจังหวะในเรื่องของการจะใช้ Sequential Shift หรือ Paddle Shift ก็อยากให้น้องวุฒิได้ทดลองใช้ดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างใน Innova
ได้ครับงั้นผมขออนุญาตลอง Paddle Shift เลยครับ ผมขอ
ค่ะ
change เกียร์มาที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัว ดี สอง ครับกำลังจะเริ่ม
ยกสูง
ความเร็วที่เป็นตัว ฉุดเกียร์ให้เริ่มจากเกียร์นะครับ ผมก็ ฉุดเกียร์ได้ดีครับ ใช้ได้ครับ อรอบมาดีครับมาตามที่เรา ตอบสนองที่เราต้องการได้เลยครับ paddle shift ถือว่า เป็นการฉุดที่เราจะแซงจังหวะที่กระชั้นชิดด้วยกำลังเกียร์ที่มีดีมากครับ
ค่ะ
ใช้ได้ครับ
ถูกใจเลยไหมคะ
ดีครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าโค้งครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีการเข้าโค้งนะคะ
ในความเร็ว ในความเร็วประมาณร้อยหนึ่งครับ การเกาะรถถือว่าดีครับใช้ได้เลยครับไม่มีไม่มีเหวี่ยงไม่มีส่ายนะครับในคนที่นั่งที่เจ็ดคนครับ
เดี๋ยวเรา
ได้ครับ
ตรงเนี้ยก็อยากให้น้องๆที่นั่งอยู่ในส่วนของแถวสองแล้วก็แถวสามนะคะลองบอกถึงความรู้สึกนิดนึงว่าคนที่นั่งแถวสองเป็นไงบ้างคะคุณคุณเปิ้ล
นั่งสบายค่ะ เพราะว่าเบาะ
เป็นไงพี่เปิ้ลเป็นไง
นั่งสบายค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถ เป็นปรับตรงน่องได้นะคะ ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ข้างหลังก็เลื่อนได้สุดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะนั่งสบายค่ะ เหมาะกับการที่จะเป็นรถครอบครัวค่ะ
อืมข้างหลังค่ะแถวสามค่ะพี่
ค่ะแล้วแถวสามนะคะ
อ่า
ป้อม
เพดานสูงครับ สูงมันทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด
อืม อืม
ค่ะ
เบาะแถวสามถ้านั่งสองคนก็สบายๆเลยครับ
สบายสบายใช่
แล้วก็สามารถเอนได้ด้วยครับ
อืม
ขาก็ไม่ติดนะคะ ช่วงช่องว่างระหว่างแถวสองกับแถว
อ่า อันนี้คือ ระหว่างแถวตอนสอง
อ
สามื
ม
ก็ไม่ติด
โอเค
นั่งสบายมากหลังเอนได้
โอเค
ค่ะ
คนขับเป็นไงบ้างคะ
พวงมาลัยเบา
นุ่มเงียบเลยครับ
ค่ะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวไหมคะ
เหมาะครับ
ถ้าขับนานๆคนขับก็
ไม่ไม่
ไม่
อ่า ไม่เมื่อยล้าครับ
ไม่เมื่อยล้านะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีในช่วงของที่ถนนสภาพถนนไม่ค่อยดีขรุขระขรุขระก็อยากให้น้องๆช่วยดูในเรื่องของช่วงล่างนะคะว่าสั่นสะเทือนแรงมากไหมเพราะว่าในรถรุ่นนี้นะคะเราเปลี่ยนระบบการสะเทือนหน้าเป็น MacPherson strut หลังเป็น torsion beam แล้ว นะคะ เดี๋ยวเราก็ลองดูนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อ ความดังนะคะความเงียบตรงนี้เดี๋ยวเราดูว่ามีลมเข้ามาเยอะไหมห้องโดยสารเงียบไหม นะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปนะคะเราก็จะให้เอ่อ
ทดสอบแอร์แบ็ก
น้อง <laughs> น้องน้องเมย์นะคะมาทดสอบ การขับนะคะ ดูในเรื่องของทัศนวิสัย ทัศนวิสัยนะคะ น้องเมย์มาจาก สาขาไหนคะ
บางแสนค่ะ
อ่าบางแสนนะคะ วันนี้เราจะได้ขับกันทั่วๆเลยนะคะ
ว้าววิวดีมากเลยค่ะ ทัศนวิสัยดีมากเลย
ค่ะ
มองเห็นกว้างขวางมาก
เพราะว่าในส่วนของตรงกระจกมองข้างเนี่ยค่ะเขาจะเอ่อไม่ไปบดบังในส่วนของกระจกหูช้างนะคะ ก็เลยจะทำให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
อื
นะคะ แล้วก็ประกอบกับที่เรามี
ม
panoramic roof ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้ เราก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของการมองเห็นทำให้ดูรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ก็เลยดูว่าทัศนวิสัยดีใช่ไหมคะ
ดีมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวกลับเข้าในบริษัทแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะให้น้องเมย์ถอย รถเข้าซองนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะเวลาที่
อุ้ย
<laughs> เวลาที่เราจะทำการ
จะบวกกันเอง
ถอยเข้าซอง เวลาที่เราทำการถอยเข้าซองนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองรอบคัน นะคะ กล้องมองรอบคันที่จะช่วยน้องเมย์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตรงมาก
บอกมีบอกเรื่องของเอ่อกะระยะเส้นด้วย
เอียงเวอร์
นะคะ
ดีมากเลยค่ะโหเห็นกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศากล้องชัดมากค่ะเห็นรอบคันเลย
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปสรุปกันข้างล่างดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ดับเครื่องได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกันในเรื่องของการทดลองขับจริงนะคะ กับที่ปรึกษาการขายของบริษัทโตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีทั้งสามสาขานะคะ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันดูนะคะว่าในส่วนของการไปทดลองขับแล้วเนี่ย น้องๆนะคะจะแสดงความคิดเห็นกันยังไง เดี๋ยวขอน้องเปรมก่อนเลยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ รถขับดีมากครับผมเครื่องเงียบแล้วก็อัตราเร่งดีครับ เลี้ยว เลี้ยวก็ดีช่วงล่างดีนุ่มครับผม
ค่ะ
เยี่ยมครับ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นน้องวุฒินะคะ อันนี้น้องเปรมมาจากสาขาไหนนะคะ
อ่า อยู่สาขาศรีราชาครับ
ศรีราชานะคะ ถ้าสนใจนะคะ แวะที่ศรีราชาได้เลยนะคะ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นน้องวุฒินะคะ น้องวุฒิเป็นไงบ้างคะ
ผม ผมน้องวุฒิจากเอ่อนาจอมเทียนครับ เอ่อการขับขี่ผมมองว่ากำลังม้ากำลังขับขี่ดีสมรรถนะดีครับแล้วก็หลักๆผมชอบตรงที่วางวางข้อศอกซ้ายมากครับระหว่างข้อศอกซ้ายกับเกียร์ครับสามารถทำให้เราเล่นลูกเล่นตรงนั้นได้ดีค่อนข้างดีมากๆเลยครับ สบายครับก็ซื้อไปไม่ผิดหวังครับผมบอกเลยครับ
ช่วงที่เห็นมีเรื่องของการใช้เกียร์ paddle shift อะค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับ เกียร์ paddle shift ครับเอ่อตอนที่เราลองใช้ก็คือตั้งแต่ ดี สอง ครับก็คือฉุดให้มันรถมันมีกำลังออกตัวได้ดีขึ้นครับผมมองว่าถ้าใครใช้ในการเร่งแซงหรือการออกตัวที่เป็นการออกตัวให้สมดังใจที่เราต้องการนะครับตอบสนองเลยครับ
ค่ะ ดีนะคะ
ดีครับดีมากครับผมบอกเลยครับ
ค่ะเดี๋ยว น้องเมย์นะคะ อีกท่านหนึ่งที่ได้ลองขับ น้องเมย์มาจากที่ไหนนะจ๊ะ
บางแสนค่ะ
บางแสนเป็นไงบ้างคะ
ขับดีมากเลยค่ะ นิ่มมาก ช่วงล่างดีมากเลยค่ะ
ค่ะอ่าแล้วเดี๋ยวผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารขอผู้โดยสารน้องเกดค่ะ ผู้โดยสารได้นั่งทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะน้องเกดนะคะ สาขาบางแสนค่ะ ได้นั่งแถวสามค่ะ นั่งกว้างขวางสบายมากเลยค่ะ พอดีเลยค่ะสามคน
แล้วก็ได้นั่งแถวสองด้วยใช่ไหมคะ
นั่งแถวสองก็สบายมากค่ะ มีที่รองขาให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอีกน้องน้องน้องแพรน้องแพร น้องแพรได้นั่งทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามเป็นไงบ้างคะ
ก็แถวสามก็กว้างค่ะนั่งสามคนสบายไม่เบียดกันนะ <laughs> สำหรับแถวสองก็ถ้าส่วนตัวแล้วจึงถือว่าเบาะก็ดูใหญ่แล้วก็นั่งสบายค่ะ
ค่ะ โอเคงั้นสรุปว่ารถของเราเป็นไงคะดีจริงไหมดีจริงนะคะไม่จกตานะคะ ฝากถือนิดนึงค่ะถ้าหากว่านะคะคุณลูกค้านะคะยังสนใจในส่วนของ Innova Zenix นะคะก็ สามารถที่จะมาพบกับน้องๆได้นะคะทั้งสามสาขานะคะตรงที่ถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำนักงานใหญ่บางแสนนะคะจะอยู่ใกล้ๆกับจตุจักรชลบุรีนะคะแต่ถ้าใครที่ใกล้กับศรีราชานะคะเลยในส่วนของตึกคอมศรีราชาไปนิดนึงนะคะก็จะเจอสาขาศรีราชานะคะแต่ถ้าใครเลยไปอีกหน่อยนะคะถ้าเลยในส่วนของตึกน้ำสี่ภาคขึ้นไปอีกนิดเดียวนะคะก็จะเจอในส่วนของสาขานาจอมเทียนนะคะใกล้ที่ไหนนะคะไปที่นั่นนะคะหรือจะโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ call center นะคะศูนย์ สาม แปด สาม แปด แปด เก้า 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 กดสองฝ่ายขายนะคะแล้ววันนี้นะคะพี่เนตก็คงต้องจบการทดสอบเอ่อรถของ Innova Zenix ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าหากว่านะคะคุณลูกค้าถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะแล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะคอมเมนต์นะคะให้พี่เนตด้วยนะคะแล้วเราพบกัน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย